ภาษาไทยก่อนได้ไหมครับแสดงว่าถ้าสมมุติว่ากรณีที่จะคุณเพื่อไทยเนี่ยไม่ยอมยุบสภาตามข้อเรียกร้องของพรรคประชาชน และจะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ในการเข้ามายุบสภาข้อความสื่อสารตรงๆแบบนี้เลย แสดงว่าจะเลือกภูมิใจไทยใช่ไหมครับเพราะเหลือแค่2แคนดิเดตคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ผมคิดว่าสรุปแบบนั้นไม่ได้นะครับ ที่เรากำหนดเป็นขั้นตอนแบบนั้นก็เพราะว่าตอนนี้อำนาจอยู่ในมือรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็ย้ำอีกรอบครับถ้าพรรคเพื่อไทยจะยุบยุบได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ยุบเราก็ต้องใช้กระบวนการการเลือกนายกคนใหม่ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราได้กำหนดไว้แล้วว่าใครก็ตามที่ตอบรับเงื่อนไข3ข้อเราจะพิจารณาแล้วก็ตอนนี้ก็ได้พิจารณามาใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็จะจบที่การประชุมของคณะกรรมการ
ในเมื่อ
มีรายงานข่าวว่าเสียงสสเนี่ยแตกเป็นสองฝั่ง
นายกรัฐมนตรีขอโทษค่ะแคนดิเดตนายกทั้งสองคนทั้งสองพรรคเนี่ยไม่สามารถที่จะไว้ใจได้ มันมีโอกาสที่จะขยายกรอบในเรื่องข้อเสนอ3ข้อในรายละเอียด detail โดยใช้หรือว่าให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการ เขาเรียกว่าสอดส่องหรือว่าเป็นตัวกลางในเรื่องนี้ไหมเพื่อให้สัญญามันมีความชัดมากขึ้นเพื่อไม่ให้ถูกหักหลังเหมือนที่ผ่านมา
ครับผมคิดว่าเงื่อนไข3ข้อมีความชัดเจนและมีความละเอียดนะครับแล้วก็เราได้ทำความเข้าใจในเชิงรายละเอียดกับทั้งสองพรรคที่ได้มาพบปะผู้บริหารพรรคประชาชนในวันศุกร์และก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการกำกับดูแลให้มีการรักษาสัญญาแน่นอนที่ผมเรียนเราก็วางกลไกในสภาไว้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยตามเงื่อนไขที่เราวางไว้เราก็สามารถลงได้ผ่านการไว้วางใจส่วนการเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันติดตามตรวจสอบอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมกันติดตามตรวจสอบไปอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ถ้าใครมีความเห็นมีเบาะแส ว่าหากสมมติดำเนินการไปแล้วมีฝั่งไหนที่เข้าไปจะเบี้ยวสัญญาก็สามารถส่งข้อมูลมาให้เราได้ถ้ามีฝั่งไหนที่มีการดำเนินการหรือว่าใช้อำนาจโดยมิชอบก็ส่งเบาะแสมาให้เราได้ในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตรวจสอบทุกรัฐบาลอย่างเต็มที่ต่อเนื่องแน่นอนครับ
มีกลไกรัฐบาลดูสสก็เลยเชื่อไหมครับว่า
กังวล
เดี๋ยวผม
รัฐบาล
ขอภาษาไทยหมดก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมติดภาษาอังกฤษไว้นะครับจะได้ทีละภาษาครับ
บางคนมองรับไปว่าต่อให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็อาจจะดูดสสจากพรรคอื่นเข้ามาเติมเอาชนะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้อยู่
อันนี้เป็นความเสี่ยงที่เรารับรู้นะครับแล้วก็ได้พูดถึง มาอย่างตรงไปตรงมามาโดยตลอดนะครับ ผมคิดว่าแน่นอนครับมันก็เป็นความเสี่ยงที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าในเชิง การเกิดขึ้นของการเมืองไทยที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆแต่ผมคิดว่า อย่างแรกนะครับสิ่งที่จะทำให้ลดความเสี่ยงดังกล่าวได้คือเอกภาพของสส141คนของพรรคประชาชน นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพรรคประชาชนเราเดินหน้าอย่างเป็นเอกภาพและผมเชื่อว่าเพื่อนร่วมสสของผมทุกคนนะครับจะเดินหน้าทำงานอย่างเป็นเอกภาพนะครับก็จะลดความเสี่ยงตรงนั้นลง
เราพอทราบกระแสไหมครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปคุยกับภูมิใจไทยเรารู้เรื่องนี้ไหมหรือว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเรามีการวางแผนรับมือยังไงกับเรื่องนี้
หมายถึงพรรคเพื่อไทยไปคุยกับพรรคภูมิใจไทยนะ อันนี้ไม่ได้รับทราบครับแล้วก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญครับ
ก็คิดว่าออกในทางไหนครับเราเตรียมการรับมือ
ก็ผมคิดว่า เรายืนอยู่จุดยืนเดิมนะครับความจริงทุกคำถามเนี่ยถ้าไปดูแผนผัง ที่โพสต์ในเพจของพรรคประชาชนเมื่อ2วันที่แล้วตอบทุกคำถามที่ถูกถามมาถ้าสมมุติมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาไม่มาผ่านพรรคประชาชนอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ทางพรรคมองว่าการยุบสภาน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแสดงว่ามีการเตรียมการเลือกตั้งไว้แล้วถูกไหมฮะ
อันนี้น่าจะไม่ซ้ำกันในแผนผังครับอีกครั้ง
คือทุกพรรคการเมืองนะครับในระบอบประชาธิปไตยต้องพร้อมกับการเลือกตั้งเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่อำนาจ ถูกกลับคืนไปสู่มือของพี่น้องประชาชนทุกพรรคการเมืองต้องพร้อมครับที่จะลงสนามแข่งขันแล้วก็ขอโอกาสจากประชาชนทั้งในเชิงของนโยบายแล้วก็ความพร้อมในการเข้ามาบริหารประเทศ
มีรายงานว่าในที่ประชุมสสครับเสียงสสเนี่ยแตกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนกังวลไหมว่าการเลือกของกรรมการบริหารพรรคในวันพรุ่งนี้มันจะสร้างความขัดแย้งภายในของพรรคเองครับทำให้พรรคทะเลาะกันหรือว่าสสผิดใจกัน เป็นแบ่งเป็นสองกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าเรื่องเสียงที่เห็นแตกต่างกันแตกเป็นสองฝั่งเนี่ยมันกลายเป็นวัฒนธรรมของพรรคเราไปแล้วนะครับแต่อีกวัฒนธรรมหนึ่งของพรรคเราที่ก็ชัดเจนเช่นกันจะถกเถียงกันขนาดไหนนะครับถ้าครั้งไหนใช้มติของพรรคทุกคนเคารพมติของพรรคนะครับถ้าครั้งไหนที่ใช้การตัดสินใจของกรรมการบริหารทุกคนเคารพการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารดังนั้นการถกเถียงความคิดเห็นที่แตกต่างผมมองว่าเป็นเรื่องดีและเป็นวัฒนธรรมที่เราทำมาตั้งแต่ตอนอนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนซึ่งเป็นเรื่องปกติครับก็มีการถกเถียงแล้วก็เห็นความเห็นแตกต่างที่หลากหลายแล้วก็มีการให้เหตุผล ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ทุกคนอาจจะ ยังเห็นแย้งหรือเห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันอะไรก็ตามแต่ทุกคนคิดเหมือนกันครับว่าพรรคต้องมีเอกภาพแล้วก็ในเรื่องนี้ทุกคนเคารพการตัดสินใจของกรรมการบริหารแน่นอน
เรื่องสสไม่มีปัญหาแต่ว่าสมาชิกพรรคนะครับอาจจะมีการลุกฮือเหมือนตอนสมัยโหวตเลือกนายกครั้งที่แล้วมีกอไม่มีกูแบบนั้นไหมครับ
ก็เป็นเหตุผลที่เราอยากจะเปิดรับความฟังความเห็นสมาชิกต่อในคืนนี้แล้วก็ไปประชุมกรรมการบริหารพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะมีการคุยกับคุณวิสุทธิ์หรือว่าประธานวิปรัฐบาลยังไงบ้างที่เราจะเตรียมไปในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน
ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรแล้วก็ยังไม่ได้โทรคุยกันเลยนะครับยังไม่ได้โทรคุยกันเลยจริงๆ
พรุ่งนี้จะมีการเปิดเผยถึงความโปร่งใสที่ได้รับฟังความคิดเห็นของสมาชิกพรรคแล้วก็ประชาชนที่สะท้อนเข้ามาในพรรคนะคะเพื่อให้เห็นความโปร่งใสว่าทิศทาง เป็นยังไง
อันนี้เนี่ยณตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการตัดสินใจเรื่องนี้นะครับแล้วก็เท่าที่พูดคุยกันเนี่ยในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยเป็นการกระบวนการรับฟังความคิดเห็นภายในนะครับส่วนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอรอกับมติของกรรมการบริหารพรุ่งนี้อีกทีครับ
สามารถพูดได้ไหมคะว่าพรรคประชาชนจะเลือกแคนดิเดตนายกที่มีโอกาสเบี้ยว ของพรรคประชาชนน้อยที่สุด
ผมว่าคุณพริษฐ์ตอบไปเมื่อกี้แล้วก็คือเป็นกระบวนการที่รัดกุมที่สุดที่จะป้องกันการบิดพลิ้วข้อตกลงนะครับก็คงจะเป็นไปตามนั้นครับ
ภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาไทยครบแล้วนะครับภาษาอังกฤษต้องการตั้งแต่ต้นเลยไหมครับตอนไหนครับ
Why has the People's Party not come to a decision today to back either of these two options?
Well, the process that's happened today has always been planned. In order to arrive at a decision, we have decided that the decision will be made by the executive committee. But prior to that executive committee meeting, which will happen tomorrow, we want to hear opinion from all parts of the party. That's not limited to MPs, but also to our networks across the country, to our staff, as well as our 100,000 members. So what has been happening over the past 2 days is we have had a deliberative process to hear the opinion from all groups that make up the People's Party, and all those opinions will be gathered and presented to the executive committee tomorrow in order for them to make a decision. So that there is no change in plan. Let me reiterate that. We have not stalled our decision. It has always been the case that we have our MP meetings on Monday and Tuesday. We have other parts of the deliberative process in parallel, and we have a decision on Wednesday by the executive committee.
Yesterday, you said here that you trust neither of these parties. So how hard is it for the party to reach a decision between two bad options in that sense? And how divided is the party about this?
I mean, of course, it is a tough decision because we do not trust either of the two parties. But as I have reiterated on many occasions, our stance has been the same for the past 2 months. Ever since the second or the day that the video or the clip, the audio clip between Prime Minister Paetongtarn and Hun Sen came out, we have said that the best way for the Prime Minister back then to take responsibility and the best way for us to have a government that is stable enough, legitimate enough, and has the enough potential to solve the country's difficult problems is to have an election as soon as possible. We've been calling for the dissolution of parliament consistently for the past 2 months. Our call has not been answered up until today. So provided that that call is still not answered by the caretaker Prime Minister today, we will proceed with having to make a decision to choose whatever is the least risky option in order to try and make sure that the new PM selection process leads to the dissolution and a new election as soon as possible.
Two more questions. Could you also explain for our international viewers why you don't trust these two parties? And also, since this is all going towards a snap elections, either next year or so, is the party ready for a snap elections? And how confident is it that you are doing well?
Sure. The first question, why we don't trust both parties? Because both parties have made up a coalition government that has governed the country for the past 1 to 2 years and has failed at all levels. They have failed to deliver effective policies. They have failed to solve the country's economic problems. They have failed to solve the country's security issues. And what we have seen is that many of the allegations of corruption or miscarriage of justice have been used as political bargaining tools.
Between the two sides, rather than having the two sides that are willing to press ahead with investigating these matters in a direct manner that abides by the rule of law. So that's why we don't trust neither party. Right? And we think that the best way to have a government that's stable enough and legitimate enough and can gather the trust of the people in order to solve the country's tough and difficult problems is a government that comes from the people's choice at the next election. And I think the risk is that if these two parties rejoin each other, then the next 2 years that we see while they're in government may be similar to what we have seen in the failures of the past 2 years. To your second question, which was,
Snap elections and how good you are hoping.
oh, okay. Every political party in a democratic system has to be ready for election any day of the week, right? Because as soon as power is returned to the people, we as a political party need to be ready to ask for an opportunity from the people as to why our policies, our personnel are what is best for the country. So we are ready every day. But saying that does not mean that we have made any of our decisions based on our political interests. If you remember 2 months ago, when we called for dissolution, a lot of people asked, is it because your popularity seems to be doing well in the polls? Over the past 2 months, I see only political analysts analyzing how our popularity has fallen. And yet we stand here today saying the exact same thing, that a dissolution of parliament and a new election quickly is the way forward for this country, regardless of what it may mean for our party.
โอเคค่ะขอนิดนึงล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะมีกระแสไม่ได้กระแสข้อมูลว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเตรียมเริ่มกระบวนการยุบสภาแล้วค่ะคุณเนี่ยมีอะไรจะพูดไหมคะ
ครับก็ต้องไปถามว่าขั้นตอนคือผมยังไม่ได้เห็นรายละเอียดนะแต่ว่ามันมีประโยคเดียวแล้วก็เป็นรายงานข่าว นั้นเนี่ยเมื่อสักครู่ก็มี
หันหน้า
ก็บอกว่าผมก็เพิ่งทราบสดๆร้อนๆนะครับอยู่ด้วยกันทุกคน คือเห็นว่ารายงานข่าวแล้วก็เป็นประโยคเดียว ผมก็จะบอกว่าพอผมเสร็จประชุมสสมาเนี่ยก็มีรายงานข่าวเกี่ยวกับพรรคผมสองสามอย่างที่ก็ไม่เป็นความจริงดังนั้นผมขออนุญาตว่ายังไม่คอมเมนต์จากสิ่งที่เป็นเพียงรายงานข่าว แต่ถ้ามีการยุบสภาจริงๆก็ไม่ต้องพูดเยอะหรอกครับก็โชว์หลักฐานให้เห็นว่ามีการดำเนินการทำตรงนั้น
มีการตั้งคำถามครับว่าเหตุผลที่เปลี่ยนตัวจากคุณณัฐพงศ์เป็นคนแถลงข่าวเป็นพี่สองคนแล้วก็เปลี่ยนการลงมติจากวันนี้เป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นเพราะมติมันหลุดออกมาเป็นกระแสข่าวก่อนหรือเปล่าก็เลยมีการเปลี่ยนยุทธศาสตร์
โอ้อันนี้ ไม่เป็นความจริงโดยสิ้นเชิงความจริงผมไม่รู้ว่าเรามีหลักฐานไหมนะแต่ผมว่าผมพูดแล้วนะครับว่าการประชุมสสเป็นเพียงแค่แม่น้ำหนึ่งสายที่จะประกอบการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารดังนั้นเรื่องของการที่บอกว่าประชุมสสวันนี้ยังไม่ได้จบ 100% เพราะว่ากรรมการบริหารพรรคต้องเอาความเห็นของทุกฝ่ายมาตัดสินใจผมว่าผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็มีหลักฐานชัดส่วนการเปลี่ยนตัวคนแถลงความจริงก็ไม่ได้บอกว่าคุณ ผมก็ไม่เคยชี้แจงนะครับว่าทำไมคุณณัฐพงศ์มาแถลงวันนี้ผมมาในฐานะโฆษกที่ก็มาคุยกับทุกท่านตลอดวันสองวันที่ผ่านมาแล้วก็มากับทางคุณปกรณ์วุฒิซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคและเป็นประธานวิปฝ่ายค้านแล้วก็ประธานสสของพรรคครับ
จริงๆผมชี้แจงได้เลยนะครับตอนที่ผมลงมาก็เหตุผลหนึ่งก็คือไม่อยากให้สื่อมวลชนรอนานนะครับแล้วก็หัวหน้ากับเลขาเนี่ยมีเรื่องอีกเล็กน้อยที่จะต้องพูดคุยกับสสซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับวาระการเลือกนายกครับก็เป็นเรื่องกระบวนการภายในพรรคบางอย่างเท่านั้นเอง
ตอนแรกทุกคนอาจ
เห็นมีส่งหมายมาที่กลุ่มไลน์สื่อ
เห็น PR พรรคส่งมาเองครับว่าคุณณัฐพงศ์จะมาแถลงครับ
โอเคถ้างั้นผมก็ต้องขออภัยแทน PR พรรคเพราะว่าผมก็อยู่ในที่ประชุมสสตลอดก็เลยไม่ได้เห็นข้อความนั้นแต่ว่าก็ยืนยันนะครับว่าเหตุผลก็เป็นไปตามที่คุณปกรณ์วุฒิพูด คือที่ผมเชิญคุณปกรณ์วุฒิมาเพิ่มเติมจากผมในฐานะโฆษกเพราะว่าอยากให้ชัดว่าวันนี้มันคือการประชุมสสซึ่งเป็นองค์คาพยพหนึ่งในหลายองค์คาพยพดังนั้นเนี่ยในฐานะประธานสสก็ถือว่าน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการสะท้อนว่าอะไรเกิดขึ้นในที่ประชุมสสครับ
การประชุมครั้งนี้มันจะดิบดีมากถึงขั้นยึดโทรศัพท์เลยนะสำหรับสสที่ประชุม
คือผมคิดว่าคือเราก็ต้องการจะให้ ข่าวสารที่พี่น้องประชาชนได้รับเป็นข่าวสารที่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงเราก็ไม่อยากให้มันมีการรายงานข่าวออกไปแล้วท้ายสุดแล้วก็มีความคลาดเคลื่อนนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราก็อยากจะรอให้การประชุมจบแล้วก็มีการแถลงอย่างเป็นทางการผมเสร็จปุ๊บผมก็ลงมาเลยครับ
แสดงว่าสสแต่
แต่ก็ไม่ทันรายงานข่าวบางอย่างที่ไม่เป็นความจริงนะครับ
คือสสแต่ละคนเนี่ยที่ได้มือถือกันเนี่ยหลังจากที่ข่าวลงนะฮะ หรือว่าข่าวลงก่อน
ผมยังไม่รู้เลยครับว่าข่าวลงกี่โมงครับผม ครับก็น่าจะมีการมากระซิบบอกว่ามีรายงานข่าวที่ไม่เป็นจริงก็เลยต้องรีบชี้แจงครับ
แบบนี้กลัวไหมครับไฟแรงในพรรคเนี่ยคือคนที่ข่าวออกมาหลุดกันขนาดนี้คือคนที่ไม่เอาคุณอนุทิน
ผมคิดว่าทุกคนอยู่ในห้องประชุมนะครับคือผมคิดว่าข่าวเนี่ยผมไม่รู้มาจากไหนผมตอบไม่ได้ครับแต่ว่าในการประชุมสสทุกคนก็อยู่ในห้องประชุมนะครับ
ผมขอให้ว่าไม่สรุปว่าข่าวมันออกมาจากข้างในแล้วกันเพราะไม่มีใครพิสูจน์ได้ครับผมคิดว่าสื่อมวลชนก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันหลุดมาจากข้างในพรรคนะครับฉะนั้นเราข่าวที่ไม่มีแหล่งข่าวที่ชัดเจนผมคิดว่าควรจะใช้วิจารณญาณอย่างมากครับ
อันนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะผมว่าผมก็ยินดีให้ข้อมูลเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องเนี่ยอย่างน้อยก็รอข้อมูลทางการหน่อยก็จะดีเพราะพอมีรายงานข่าวไปเนี่ยพอไม่เป็นความจริงเราก็ต้องออกมาปฏิเสธนะครับก็มันก็จะไม่จบนะครับกับการปฏิเสธข่าวที่ดีก็ยังไงผมก็ไม่ได้ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์อยู่แล้วก็ขอรอความชัดเจนนิดนึงครับ
ล่าสุดเนี่ยมีเหมือนมีรายงานข่าว
เวลายังไม่รู้สถานที่ก็คงเป็นสภา
คงต้องเป็นสภา
เพราะว่าเป็นพื้นที่ประชุมสภาอยู่แล้วใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีมติโหวตนะคะจะมีการส่งตัว วันพฤหัสหรือว่าวันนี้
ก็อันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารว่าตัดสินใจอย่างไรแล้วขั้นตอนเป็นอย่างไรก่อนเข้าสู่การเลือกนายกต่อไปครับ
ถ้าทูลเกล้าเย็นนี้จริงนี่ก็โอเคนะถือว่าเป็นเรื่องเป็นข่าวดีที่เราจะได้เลือกตั้งถูกไหมครับถ้ามีการทูลเกล้าวันนี้เลย
ก็อย่างที่ผมเรียนครับเราเรียกร้องเรื่องยุบสภามาตลอด2เดือนถ้าวันนี้มันมีการริเริ่มกระบวนการไปและนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ก็สอดคล้องกับจุดยืนที่ผ่านมาครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ